สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บ้านหรูที่ญี่ปุ่นเผยค่าตัวทัดดาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย บ้านหรูที่ญี่ปุ่น ค่าตัวทัดดาว นักวอลเลย์หญิงทีมชาติไทย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทัดดาวเคยโชคร้ายจนต้องร้างสนามไปนานเกือบ2 ปีเต็ม แต่ปัจจุบันเจ้าตัวสร้างสถิติเป็นนักตบลูกยางสาวไทยคนที่2คว้าแชมป์ลีกอาชีพในแดนปลาดิบ ต่อจากแก้วกัลยากมลธารา แล้วเราจะพาชมบ้านหลังน่ารักน่ารักที่เธอพักอยู่ บอกเลยชีวิตดีมาก บ้านหรู1 เอเคอร์ที่ญี่ปุ่น ทัดดาว นึกแจ้ง คาดค่าตัว 120 ล้านเยน เงินเดือนที่ได้จากสโมสร ค่าเบี้ยเลี้ยง เช่นเบี้ยเลี้ยงการเข้าไปเล่นทีมชาติ ที่ออกให้โดยสมาคมวอลเลย์บอล ทั้งนี้ในส่วนของค่าตัวและเงินเดือน สโมสรจะเป็นผู้จัดการบริหารและตกลงกับนักกีฬา แต่อัตราเงินเดือนรายได้ของนักกีฬาวอลเลย์บอลเพิ่งมาบูมใน 4-5 ปีเท่านั้น ในระบบนักกีฬาอาชีพ กว่าจะฝ่าฟันขึ้นมามีรายได้งาม ก็เคยผ่านความลำบากมากมาย ทีมชาติบางคนมีรายได้เพียงหลักหมื่นต้นๆ ไม่เพียงพอในการเลี้ยงครอบครัว จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือการเดินทางไปแข่งขันในระดับจังหวัดด้วยความที่มีความสูงเกือบ 180 เซนติเมตร สมัยเรียนม.4 จึงไปสะดุดตาโค้ชทีมอื่นๆ ก่อนที่สุดท้ายจะได้รับการติดต่อจากอาจารย์บรรจงสมบัติผู้ฝึกสอนทีมโรงเรียนหนองเรือวิทยา จังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือว่าเป็นทีมระดับชั้นนำของเมืองไทยและมีนักกีฬาก้าวขึ้นไปติดทีมชาติชุดแล้วหลายคน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทัดดาวคือความหวังใหม่ของวงการวอลเลย์บอลเมืองไทย เพราะเจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง และก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมชาติได้สำเร็จ แม้ว่าช่วงแรกจะต้องรอโอกาสอยู่ที่ข้างสนามเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อถูกเปลี่ยนตัวลงสนามทัดดาว ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีศักยภาพมากพอที่จะขึ้นมาเป็นตัวแทนของรุ่นพี่ในยุค6เซียน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ